ตอนนี้เราก็มาดูกัปตันในห้อง Celestial กับ Eternity นะครับ คือตั้งแต่ขึ้น Eternity ไปเนี่ยผมก็ยังไม่มีโอกาสได้ลง rank เลยนะครับ เพราะว่าหลังจากที่ขึ้นได้เนี่ยผมก็รู้สึกเหนื่อยมากๆจากการ grind rank ขึ้นไปเนี่ย ก็เลยแบบอยากพักช่วงการเล่น Competitive สักนิดนึงครับ แล้วก็ไปเล่นแบบ Quick Play หรือไม่ก็ไปล่า monster สักแป๊บหนึ่งครับ แล้วก็ไว้เดี๋ยวถ้ามีโอกาสกลับมาเล่นในห้อง Eternity เนี่ยผมก็จะเอามาลงให้ดูเหมือนเดิมครับ
Help, friends! No worries, I've got your back. A little help, please.
I'll be shipshape in no time.
Shake it up!
คือพอมีเวนอมมาเนี่ย Spider-Man ก็จะทำให้มัน combo ได้ damage damage ได้แรงขึ้นนะครับ แบบก็จะสามารถเก็บ support ได้ในแบบ combo เซตเดียวอะไรเงี้ย เออช่วงนี้ผมก็มีการฝึกเล่นตัวใหม่ด้วยนะครับ แบบในห้อง Quick Play อะไรเงี้ย ก็ยังไม่ได้ไปลง rank ลงอะไรนะครับ ก็เผื่อจะหยิบตัวอื่นมาเป็น main บ้างนะครับ นอกจากกัปตัน จริงๆมันก็มีแหละแต่มันแต่มันไม่ค่อยมีโอกาสได้เล่นครับ อย่าง Star-Lord อย่างเงี้ยผมก็ชอบเล่นนะ แต่ว่าส่วนใหญ่อะผมก็จะไม่ได้เล่น ดี พี เอส นะครับ แล้วก็อาจจะฝีมือไม่ได้ดีขนาดนั้นด้วยนะครับ ตอนนี้ก็พยายามไล่ support เขากลับไปนะครับ แล้วก็ทีมนั้นเนี่ยเหมือนจะเป็นสาม sup นะ แล้วก็เป็นเจฟด้วยนะครับ ทำให้ไล่ยากมาก แต่พอเขาขึ้นไป high ground เนี่ย ซึ่งเขาจะหามุมยิงฟรีแล้วก็ heal ฟรีนะครับ ผมเลยปล่อยให้มันเป็นแบบนั้นไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องขึ้นไปไล่เขาเนี่ยเจฟมันก็จะคอยแบบป่วนอยู่ข้างหลังตลอดเลยนะครับ แล้วตอนนี้เหมือนจะ ulti solo ผมนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรนะ ไม่รู้ว่า skill กัปตันเนี่ยมันสามารถพุ่งหนีออกได้นะครับ แล้วก็ชนะ teamfight แบบงงๆเหมือนกันครับ คือผมก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ แต่ว่า ulti บักกี้เนี่ยมันเก็บหมดทีมเลยเมื่อกี้ น่าจะ combo คู่กับกรูดนะครับเมื่อกี้ คือทีมเราไม่มีตัวแบบไปคอยเก็บตัวไฮไอ high ground แบบเนี้ย ซึ่งมันก็เลยต้องเป็นหน้าที่ผมนะครับ ที่แบบต้องคอยไล่เจฟ คือถ้าไม่ไปไล่เขาเนี่ย ก็จะแบบยิงฟรีอย่างงี้ไปเรื่อยๆครับ แต่ว่าพอเป็นอย่างนั้นอะทีมข้างหน้ามันก็เหมือนจะแบบขาดคนแล้วก็ support ตัวอื่นเนี่ยมันก็ก็ไม่สามารถไปล้วงเขาได้นะครับเนี่ยอย่างเช่น Cloak and Dagger นะครับเขามีแต่ support ที่แบบจับยากๆทั้งนั้นเลยทั้ง Raccoon ทั้งเจฟนะครับยกเว้น ซี เอ็น ดี ก็คือ Cloak Dagger นะครับแต่ว่าเขาก็จะมีแบบ Raccoon เนี่ยคอยช่วย heal ด้วย ตรงนี้ก็เหมือนจะเสีย point แรกไปครับ เริ่มมาเนี่ยยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เรื่องสกอร์เรื่องอะไรแบบนี้ เกิดแล้วก็วิ่งมา reset กับเพื่อนครับ เจฟมันก็จะชอบแบบยืนอยู่ข้างหลังนะครับ แล้วก็แบบ คอยทำ damage คอย heal ให้ทีมนะครับ ในจุดที่แบบเราไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ แล้วถ้าเราแบบยิ่งต้องดูข้างหน้าข้างหลังด้วยเนี่ย มันก็จะ ทำให้เราเล่นได้ยากขึ้นครับ คือเจฟฝั่งไหนเนี่ยเขาจะเล่นแบบเน้น flank นะครับ จริงๆมันอาจจะเป็นตัวที่แบบไม่ค่อยมีคนเล่นนะครับเจฟอะ เพราะอาจจะด้วย ulti ที่แบบมัน ไม่ไม่ไม่ค่อยแบบเป็นเชิง defensive อะครับ คนก็เลยไม่ค่อยชอบกัน แต่ว่า คิดว่าถ้ามันเล่นแบบดีจริงๆอะ ผมคิดว่ามันเป็นตัวที่น่ารำคาญอยู่นะ เพราะว่ามันสามารถหนีได้เรื่อยๆเลย แล้วในจังหวะ teamfight ที่มันชุลมุนอะเขาก็สามารถ ulti กินแล้วก็แบบไปปล่อยเหวได้ ซึ่งมันสามารถพลิก fight ได้เลยนะครับ ulti เจฟเนี่ย แต่มันก็ต้องแบบขึ้นอยู่กับ timing ขึ้นอยู่กับจังหวะอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ แต่จริงๆมันก็เป็นตัว heal ตัวหนึ่งที่สนุกมากนะเจฟเนี่ย มัน heal แบบ เหมือนฉีดน้ำอะเหมือนคุณฉีดน้ำรดน้ำต้นไม้อะเออมันให้ความรู้สึกนั้น แล้วทีมเรามีกูด้วยนะครับ ก็เนี่ยแหละ เจฟมันก็ฉีดรดน้ำต้นไม้ใส่ฝั่งเรา แล้วดูเหมือนเขาจะได้ เอ็ม วี พี ด้วยนะครับเจฟเนี่ย ไม่รู้ว่ามันจะมี Impact กับทีมมากขนาดไหนนะ ตรงนี้ Punisher ulti มาก็จะพยายามไปบล็อกให้นะครับ แต่ว่าคือเขามี heal ของ Cloak and Dagger ulti อยู่ด้วยเนี่ย ก็จะวิ่งแบบไปกัน damage ulti เขาไม่ได้หรอก เพราะว่าเลือดยังไงเลือดเขาก็ไม่ลดอยู่แล้วนะครับ
Feeling fantastic.
นอกจากว่าแบบเขาจะโซโล่อยู่กับผมคนเดียวเนี่ยตัวต่อตัวอะไรอย่างเงี้ย ผมคิดว่าถ้าเป็นแบบนั้นนะผมน่าจะเก็บเขาไปได้นะครับ แล้วตรงนี้ก็เหมือนจะเสีย point ที่สองไปครับ ไม่เป็นไร ก็รอถอยกลับมากัน point สุดท้ายดีกว่า ระหว่างที่โลอยู่ก็รอเติมเลือดให้เต็มครับ แล้วค่อยเข้าไปใหม่ แล้วก็ลืมบอกนะครับว่าทีมเขาเนี่ยก็มี Punisher นะครับ เป็นตัวที่แบบเอามาเคาน์เตอร์กรูดนะครับ เพราะว่าตัวมันเนี่ยสามารถยิงทำลายกำแพงของกรูดได้แบบ สบายมากๆ รวมกับที่เขามี combo กับ Rocket ด้วยนะครับ ทำให้กระสุนเขาเนี่ยยิงรัวแล้วก็ไม่มี ไม่ต้อง reload นะครับ น่าจะเป็นระยะเวลาประมาณแบบห้าวินี่แหละ ถ้ากะเอาเองนะครับ อืมมันก็เลยแบบทำให้ต้นไม้ของกูดเนี่ยกำแพงเนี่ยเขาหายไป ในพริบตาเลยครับ ตรงนี้เรา ulti สวยนะครับ boost combo คู่กับบักกี้ มาไล่เขากับแนกเกอร์เหมือนเดิมครับ
Oh no! Look behind you! Invisible? He stopped them in their tracks! Friends, we need to fall back.
Stand down! That's the boost I needed. You're welcome.
Chin up.
แต่แล้วดูเจฟฝั่งนั้นนะครับเขาคอยแบบ ยิงจากมุมที่เราไม่สามารถไปเก็บของง่ายๆอ่ะ ซึ่งมันก็ทำถูกแล้วนะครับถ้าเล่นแบบนั้นอ่ะ แต่ว่าตรงนี้เขาเข้ามาเพราะว่าเรามี ulti ของซูซานสตอมนะครับที่เปิดโล่ทำให้เขามองไม่เห็นจากข้างนอกเขาเลยต้องวิ่งเข้ามาข้างใน เพื่อที่จะได้เห็นเพื่อนนะครับว่าคนไหน low บ้างเขาจะได้ heal ได้ ตรงนี้ก็พยายามใช้ payload เป็น cover นะครับ เพราะ payload เนี่ยมันไม่สามารถโดนทำลายได้ไงถึงแม้ว่าจะโดน ulti หรือ damage ขนาดไหนเนี่ยเพราะงั้นเนี่ยถ้าเกิดเจอ ulti Punisher อยู่นะครับก็ใช้ payload เนี่ยเป็นที่กำบังได้นะ แม้ว่าเราจะมี wall ของกูด้วยแล้วนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกนะว่ามันโดนเคาน์เตอร์ของ Punisher นะครับ เพราะงั้นเนี่ย wall ก็อาจจะไม่ค่อยได้ช่วยกัน damage เท่าไหร่ ก็อาจจะมีแบบเป็นครั้งเป็นคราวหรือตอนในจังหวะที่ Punisher เขาตายไปนะครับ
Final ten seconds! He stopped them in their tracks!
ตัวเราก็ไม่มีตัวที่แบบบินหรือว่าเป็น Psylocke Black Panther หรือว่า Iron Man อย่างงี้นะครับที่ขึ้นไปสามารถเก็บตัวบน high ground ได้อย่าง Punisher เมื่อกี้ที่เขายืนยิงอยู่ข้างบนตรงสะพานนะครับ ตรงนี้เราเสีย ไปสองคนแล้วครับเสีย support ด้วยเพราะงั้นเนี่ยก็ต้องเล่น safe นิดนึงนะผมก็จะพยายามถ่วงนะครับไม่ให้เขาดัน payload ไปได้ไกลขึ้น ก็จะพยายามทำแบบนี้นะครับ ก็ถ่วงให้ได้มากที่สุดครับแล้วก็รอให้ทีมเกิด พอเราเกิดกันครบใหม่เนี่ยเราก็ค่อยแบบ พยายามบุกเข้าไป contest payload ใหม่นะครับ
Better stop that vehicle! Friends, gather around!
จริงๆผมก็ไม่ควรไปไล่เจฟก่อนนะ ตรงนี้เรามี ulti ซูซานช่วยเล่นครับ ก็พยายามไปไล่ตัวโลโลนะครับเมื่อกี้ พอเขายืนฟรีตรงนี้ก็ต้องมาไล่เขาก่อนนะครับ เหมือนยังเหลือคนนึงครับต้องไปโหลดแต่ผมให้ทีมจัดการไปนะผมก็มาไล่ Punisher เอา เพราะว่าเขาไม่มีฮิวช่วยนะครับ แล้วก็จบราวแรกไปครับผมก็จะวิ่งอ้อมเข้ามานะครับ
Coming through. I'll be shipshape in no time. Not quite ready for action.
ก็พยายามมาไล่ support เหมือนเดิมนะครับ แต่ตรงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เราเสียปักกี้ไปแล้ว เราต้องกลับมา regroup ก่อนนะครับ เราเสียไปสองคนด้วย เพราะว่าเจฟเนี่ยมันวิ่งเข้ามาแบบตีจากข้างหลังอย่างเดียวเลย
Yo, I need help. There's a fucking Hela and a Falcon bro.
พอ low เนี่ยเราก็ต้องถอยก่อนนะ ไปหาจังหวะเข้าไป dive แนวหลังนะครับ แต่เหมือนว่าเขาจะยืนติดกันเยอะนะแต่ตรงนี้เราโชคดีครับที่มีเดอะติงเนี่ย dive เข้ามาด้วยแล้วก็มี ulti ของซูซานด้วย ทำให้เราเนี่ยชนะ fight นี้ไปเลยครับ
Oh my days, bro.
ตอนนี้ก็ปล่อยเจฟแล้วนะครับ
Bro, ignore the shout. Let's just go and play the game. five v five v six.
ทีมก็บอกว่าไม่ต้องมาสนใจเจฟนะครับ
Help get that vehicle to its destination.
Uh, Captain America, dive the hell out, dive the hell out.
ตรงนี้ก็จะไป dive ให้เพื่อนนะครับ แต่ว่ามัน low มากแล้วก็ support เนี่ยยังมาไม่ถึงเลย choke นี้นะครับ
Target, target the hell out.
เพราะเขายังช่วยดันรถกันอยู่ ตรงนี้อาจจะ ulti ช้าไปนิดนึงครับ เพื่อนเลยตายไปก่อน ตรงนี้เราเสียกันเยอะนะครับ ก็ต้องไปรอ regroup ใหม่
Nice.
ตรงนี้เจฟเขาเข้ามาลึกไปหน่อยครับ ทำให้คอยไม่มีแบบไม่มีฝั่งนั้นเขาช่วยฮิวนะ แล้วพอเขา ulti เนี่ยเขาก็จะทำอะไรไม่ได้นะครับ งั้นเราก็สามารถรีบเก็บเขาก่อนได้นะ เมื่อกี้เสียดายมากเลยครับ ที่ฆ่าเฮล่าไม่ได้กับแมนทิส
Oh, I need assistance. Get that vehicle
พอมีฮิลมาเรื่อยๆแบบนี้ผมก็จะเข้าไป dive ได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็บักกี้เราเก็บไปให้ แล้วก็เรามี ulti กูตรงนี้มาครับ สวยนะ ทำให้เราได้ดัน payload ยาวๆเลยนะครับ
Oh, these ancient powers. They speak to me. Our enemies are here.
Nice, nice, nice. Jeff dead, Jeff dead. Push up.
นี่เจฟตายแล้วก็สามารถเล่นลึกได้นะครับ จะได้ไม่ต้องคอยระวังหลังนะครับ แต่ว่าแหมมันมี Magik เนี่ยมาเก็บทีมเราได้นะครับเมื่อกี้ ตอนนี้ก็เลยเปิด ulti ให้ทีมเนี่ยอยู่รอดได้นะครับ เพราะเราดันใกล้ถึงแล้วด้วย เราต้องพยายามแบบไล่เขาออกไปนะ เราจะเล่นแบบ aggressive ไปเลย
Vehicle reached a checkpoint.
Oh my days.
ถึงแม้ว่าเจฟจะฆ่าทีมเราไม่ได้แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเรายึด payload ได้แล้ว หมายถึงว่าเรายึด point ที่สองได้แล้วนะครับ
Fucking shark is annoying.
เพราะงั้นทีมก็เกิดใกล้มากๆนะ
Now I see them. Oh no, look behind you.
Just focus their healers.
T'Challa needs the sacred totem at once.
ถ้าเมื่อกี้มี skill ปาโลน่าจะฆ่าได้สองคนเลยนะครับ นี้โลก็ต้องหันมาเก็บเลือดเองก่อน เพราะว่าทีมน่าจะยุ่งกับการฮิวคนอื่นอยู่ แต่ตรงนี้ด็อกเตอร์เขา ulti โดนสี่ตัวห้าตัวเลยครับ แต่ว่าเรามีที่ชุบของล็อกเก็ตนะครับ ชุบเพื่อนขึ้นมาแล้วก็ บักกี้เนี่ยเราเก็บไปได้
Push up, push up.
กลายเป็นว่าเราก็ชนะ fight นี้อีกแล้วนะครับ
Don't let anything stand in your way.
Nice. Nice.
แล้วก็ชนะไปเลยครับ
Good shit, G G.
ด้วยสกอร์สามต่อสอง
Oh my days, bro. Hey, thanks for the carry, Bucky. I hate the shark, bro.
Just give me my money.
You! I hate you!
แล้วก็เกือบลืมนะครับ ตอนนี้เนี่ยช่องเรามีการเปิดรับสมัครสมาชิกแล้วนะครับ ถ้าใครที่อยากเป็นส่วนหนึ่งกับครอบครัวเนี่ย ผมยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ แล้วก็ไว้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องเกม เอฟ พี เอส MOBA เอ็ม เอ็ม โอ Open World ได้หมดเลยครับ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ